ข้อที่ สี่ พ่อจนบอกว่าบ้านของฉันคือสินทรัพย์ พ่อรวยบอกว่าบ้านที่ซื้ออยู่เอง ผ่อนแบงก์เป็นหนี้สิน แต่บ้านที่คุณซื้อ แล้วคุณให้คนเช่า แล้วคนเช่าเอาเงินมาให้คุณผ่อนแบงก์เป็นทรัพย์สิน หลายคนยังไม่เข้าใจความแตกต่างระหว่างทรัพย์สินและหนี้สิน สมมุติเราตกงานวันนี้ ทรัพย์สินคือสิ่งที่จะยังทำเงินให้เราได้ไหม ในกรณีของการซื้อบ้าน บ้านเป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูง วงเล็บหลายล้าน แต่กลับไม่ค่อยเพิ่มมูลค่าในเวลาผ่านไปสักเท่าไหร่ ไม่ใช่แค่ไม่เพิ่มมูลค่านะ ต้องซ่อมด้วย แต่ขายได้เหมือนเดิม สอง ล้าน มหาเศรษฐีหลายท่าน เช่าคฤหาสน์อยู่ เช่าเรือยอชต์เช่ารถเฟอร์รารี่ พี่มหาเศรษฐีเขาเอาเงินที่เขาทำมาจากสินทรัพย์ เงินจากกองทุน เงินจากหุ้น เงินจากปันผล เงินจากอสังหาเงินอะไรต่างๆ เขาจะแยกออกมาว่าเขาจะเอาเงินไป invest ต่อ ลงทุนต่อ แล้วเขาจะแบ่งส่วนหนึ่งออกมาว่านี่คือเงินกินใช้ นี่คือเงินช้อปปิ้ง นี่คือเงินค่าไลฟ์สไตล์ เขาไม่จำเป็นจะต้องเป็นซื้อคฤหาสน์เพราะคฤหาสน์หลังหนึ่งห้าร้อยล้านจะเหลืออะไร แต่เขามีไลฟ์สไตล์ที่เขาอยู่ในปราสาทระดับ ห้าร้อย ล้าน แต่ไม่ใช่มหาเศรษฐีทุกคนเช่าปราสาท มีคนที่ยังไม่ได้เป็นอภิมหาเศรษฐี เขาเป็นแค่เศรษฐี เขาก็เช่าปราสาทของอภิมหาเศรษฐี